การคิดก่อนพูดเป็นบุญใหญ่ที่ทำยาก ความฉลาดเลือกคำเกิดขึ้นจากความเป็นผู้คิดก่อนพูด ใช้สติในการง้างปากที่อ้ายากไม่ใช่ปล่อยให้อารมณ์บงการปากที่ไร้หูรูด ธรรมชาติของสตินั้น ยิ่งฝึกฝนให้เพิ่มมากขึ้นเท่าใด ปัญญาก็จะยิ่งทวีขึ้นเท่านั้น การคิดก่อนพูดเป็นบุญใหญ่ที่ทำยาก จึงมีน้อยคนเลือกที่จะฝึก และมีน้อยคนรู้สึกดีกับคำพูดที่แก้ไม่ได้แล้วของตัวเอง ความเดือดเนื้อร้อนใจแก้ไขยากในชีวิต มักมาจากเรื่องง่ายๆ เช่น การเผลอปล่อยให้ปากขยับเองในนาทีใดนาทีหนึ่งโดยไม่มีความคิด มาทำหน้าที่ระวังดูแลให้ดีตลอด 24 ชั่วโมง เผลอรับปาก เผลอเผยใจ เผลอปิดบัง เผลอโกหก เผลอกลับคำ เผลอเสียงกร้าว เผลอขอเลิก เผลอด่าทอ เผลอทวงบุญคุณ ทุกคนเคยพูดแบบไม่คิด เพื่อจะต้องมารับผลที่ไม่คาดคิด แต่ก็ไม่แน่ว่าจะได้คิด เพราะบทเรียนมักเป็นสิ่งที่คนแกล้งลืมมากกว่าคิดจำ คนที่ไม่ค่อยใส่ใจกับการพูดนั้น นอกจากจะขาดเสน่ห์ทางวาจาแล้ว ยังอาจก่อให้เกิดข้อน่ารังเกียจได้มากมาย เช่น คนพูดส่อเสียดและใส่ไคล้ผู้อื่นบ่อยๆ มักมีกลิ่นปากเหม็นเน่า คนติดพูดคำหยาบคาย กระโชกโฮกหาก มักมีสำเนียงเสียงไม่รื่นหูไม่ชวนฟัง เป็นต้น เพราะคิดถึงคำเหลวไหล ใจจึงแส่สาย เพราะคิดก่อนพูด ใจจึงมั่นคง หมายเหตุผู้อ่าน การทดลองทางวิทยาศาสตร์ของญี่ปุ่น ก็พบว่าคำพูดจากจิตกุศลนั้นส่งให้เกิดผลึกน้ำสวยงาม ส่วนคำหยาบหรือการพูดด้วยจิตที่เป็นอกุศลนั้นส่งให้ผลึกน้ำมีรูปร่างน่าเกลียดไม่เป็นระเบียบ ซึ่งการทดลองนี้เป็นที่ประจักษ์กับนักวิทยาศาสตร์ในการทดลองนั้นว่าการพูดการคิดด้วยจิตแต่ละแบบนั้นส่งผลต่อโมเลกุลน้ำให้เปลี่ยนแปลงได้จริงๆแล้วร่างกายของคนเรานั้นก็มีส่วนประกอบหลักคือน้ำ ดังนั้นจึงไม่แปลกที่ว่าคนที่จิตใจดีจิตเป็นกุศลนั้นร่างกายจะผ่องใสซ่อมแซมตัวเองได้ง่าย ซึ่งในทางการแพทย์ก็ยอมรับกันแล้วนะครับว่าการสวดมนต์ทำสมาธิหรือจิตที่เป็นกุศลจิตที่มีความสบายใจผ่องใส มีผลให้สุขภาพดีและเมื่อป่วยก็รักษาหายได้ง่ายกว่าคนทั่วไป